ดูดวงชาวราศีมังกร คนคนนี้ใจดำ ไม่ชอบคุณสุดๆเขาจะเกลียดอะไรกันนักกันหนาเหมือนเป็นอะไรกันนักกันหนา นะผมชาวราศีมังกรโดนจัดหนักจัดเต็มท่านควรที่จะต้องระแวดระวังดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งสองไม้เท้า ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีเจ็บแล้วอย่าเจ็บซ้ำ นะครับผมวางแบบแผนประเพณีไว้ก่อน ดวงชะตายังมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาท่านจะส่งมอบหนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะมีการพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจ้างมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม สามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาได้ปฏิปดอยริเริ่มต้นบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่การส่งมอบถ้วยทองอันยิ่งใหญ่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเอมเมอรัล นะผมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งครอบครัว การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะผมจะทำให้ท่านตกตำแหน่งเกษียณได้ดี นะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเกษียณแล้วจะเหลือเงินเหลือกินเหลือใช้มีเงินทองบารมีวาสนานะผม พืชผลอุดมสมบูรณ์ตกตำแหน่งที่ดีออกรถใหม่ป้ายแดงมินิคูเปอร์ BMW รถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งหายประเพณ จะนะผมจะได้ชิงไหวชิงพริบได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับท่านจะได้ค้นพบได้เจอ partner ได้เจอเพื่อนเก่าในตั้งแต่อดีตชาติเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัวและสิ่งนั้นน่ะเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิว่าโชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ เพราะว่าปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองได้พบได้เจออาชีพที่ดีอาชีพที่มั่นคงอาชีพที่ตั้งมั่นการยืนหยัดต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา เมจิกเชียวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้ดวงรวยรวย หัวใจของท่านให้ใหญ่กว่าเงินทองเงินอย่ามาซื้อตัวฉันได้ นะผมแต่แพงหน่อยก็ขายอย่างนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นหัวใจใหญ่นะครับต้องเงินซื้อไม่ได้สินะผมแต่ต้องให้เงินเหลือแล้วนะผมเพราะฉะนั้นถ้าเงินเป็นของท่านท่านก็ฟ้าลงไปให้หมดฟ้ามาเป็นของข้าพเจ้าให้หมด นะผมจัดหนัก จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาชาวราศีมังกรคนคนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเมื่อเขาไม่ชอบคุณคุณก็อย่าไปชอบเขา อย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปเยินยออย่าไปสนใจว่าเขาจะรวยหรือจะจนหรือจะเป็นยังไงจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีแต่เขาคิดต่างจากคุณ นะครับคนคนนี้มันคือปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาคบไม่ได้ นะผมคบไม่ได้ก็ไม่ต้องคบอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็ม ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจนะผมให้ติปหมอซันได้นะให้ค่าครูทางช่องได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะหมอซันจะได้ดูดวงของชาวราศีมังกรให้มากๆแล้วก็รวยรวยรวยให้ท่านรวยรวยรวยนะครับ
ราศีมังกร เป็นราศีที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน และมีระเบียบวินัยสูงในเดือนนี้ชาวราศีมังกร จะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีมังกรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็มีความท้าทายที่ต้องเผชิญ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและทักษะของคุณอาจมีโปรเจกต์สำคัญหรืองานที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งเป็นโอกาสดีในการพิสูจน์ตัวเองและก้าวหน้าในอาชีพ ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ผู้บังคับบัญชาอาจมอบหมายงานสำคัญ หรือความรับผิดชอบใหม่ๆ ให้คุณแม้จะรู้สึกกดดันแต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการและภาวะผู้นำของคุณ การทำงานเป็นทีม คุณอาจต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งอาจท้าทายสำหรับชาวราศีมังกรที่ชอบทำงานคนเดียวแต่การเปิดใจ และร่วมมือกับเพื่อนร่วมงาน จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การพัฒนาทักษะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือพัฒนาความรู้ในสายงานของคุณการลงทุนในการพัฒนาตนเองจะส่งผลดีต่ออนาคตการทำงานของคุณ ความขัดแย้งในที่ทำงาน อาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้น กับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาควรใช้ความใจเย็นและการสื่อสารที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหา การวางแผนระยะยาวเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนเป้าหมายอาชีพของคุณ และวางแผนสำหรับอนาคตคุณอาจพบว่าตัวเองต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเส้นทางอาชีพ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่อง รายได้เพิ่มขึ้น คุณอาจได้รับโบนัสเงินพิเศษ หรือมีโอกาสทำงานพิเศษที่เพิ่มรายได้ใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน การลงทุนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการพิจารณาการลงทุนระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอาจเป็นประโยชน์ การบริหารหนี้หากมีหนี้สินนี่เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนชำระหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด จะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน ที่อาจเกิดขึ้นเช่นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน การประหยัดแม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือยการรักษาวินัยทางการเงินจะเป็นประโยชน์ในระยะยาว การวางแผนภาษีเป็นช่วงที่ดีในการทบทวน และวางแผนภาษีสำหรับปีหน้าการวางแผนล่วงหน้า จะช่วยประหยัดเงิน และลดความเครียดในช่วงยื่นภาษี ด้านการเรียนสำหรับชาวราศีมังกรที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงที่ท้าทาย แต่มีโอกาสเติบโตทางวิชาการ ความมุ่งมั่นสูง คุณจะรู้สึกมีแรงจูงใจ และมุ่งมั่นในการเรียนมากขึ้น ใช้พลังงานนี้ในการทำงานหนัก และบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาของคุณ ความท้าทายทางวิชาการ อาจมีวิชาหรือโปรเจกต์ที่ยากและท้าทาย แต่ด้วยความพยายามและความอดทน คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การจัดการเวลาเป็นช่วงที่ต้องบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนและจัดลำดับความสำคัญของงาน จะช่วยให้คุณรับมือกับภาระงานที่มากขึ้นได้ โอกาสในการวิจัยสำหรับนักศึกษาระดับสูงอาจมีโอกาสในการทำวิจัย หรือร่วมโครงการพิเศษ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทางวิชาการและอาชีพในอนาคต การเรียนรู้นอกห้องเรียน นอกจากการเรียนในหลักสูตร ควรหาโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติมจากแหล่งความรู้อื่นๆ เช่นการอ่านหนังสือเพิ่มเติมการเข้าร่วมสัมมนาหรือการฝึกอบรมออนไลน์ ความสัมพันธ์กับอาจารย์และเพื่อน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นจะเป็นประโยชน์ ทั้งในด้านการเรียนและโอกาสในอนาคต การดูแลสุขภาพ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปกับการเรียนการพักผ่อน ที่เพียงพอและการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณมีสมาธิและประสิทธิภาพในการเรียนที่ดีขึ้น ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมังกรที่ประกอบธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีแต่ก็มีความท้าทายบางประการ ยอดขายเพิ่มขึ้น คุณอาจพบว่ายอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนใช้โอกาสนี้ในการสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง การตลาดออนไลน์ การลงทุนในการตลาดดิจิทัล และการขายออนไลน์ จะให้ผลตอบแทนที่ดีควรพิจารณาปรับปรุงเว็บไซต์ หรือเพิ่มการมีส่วนร่วมในโซเชียลมีเดีย การจัดการสต็อก ต้องระมัดระวังในการจัดการสินค้าคงคลังการวางแผนที่ดี จะช่วยให้คุณรับมือกับความต้องการที่เพิ่มขึ้นได้ โดยไม่เกิดปัญหาสินค้าขาดหรือล้นสต็อก การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น อาจพบการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นในตลาด ควรมองหาวิธีสร้างความแตกต่าง และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือบริการของคุณ การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ เป็นช่วงที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ การร่วมมือกับธุรกิจอื่น อาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ การปรับปรุงบริการลูกค้า การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าจะช่วยสร้างความประทับใจ และเพิ่มโอกาสในการกลับมาซื้อซ้ำ การจัดการการเงิน แม้ยอดขายจะดีแต่ต้องระมัดระวังในการจัดการกระแสเงินสด การติดตามรายรับรายจ่ายอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้ธุรกิจมีเสถียรภาพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ อาจเป็นเวลาที่ดีในการพิจารณาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือปรับปรุงสินค้าที่มีอยู่การรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าจะช่วยในการตัดสินใจ การเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาล หากใกล้ถึงช่วงเทศกาลสำคัญ ควรเริ่มวางแผนและเตรียมการสำหรับยอดขายที่อาจเพิ่มขึ้นในช่วงนั้น โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายความมุ่งมั่นความอดทน และการวางแผนที่ดีจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ภาพรวมด้านความรัก ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจะมีดวงความรักที่น่าสนใจด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความรักส่งผลให้มีเสน่ห์และความดึงดูดใจมากเป็นพิเศษ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือกระชับความสัมพันธ์เดิมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงต้นเดือน ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่มั่นคงและอบอุ่น คู่ครองจะให้การสนับสนุนในเรื่องการงานและการตัดสินใจสำคัญ ควรใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น เช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วงกลางเดือน อาจมีความเห็นต่างในเรื่องการใช้จ่ายหรือการลงทุน ควรใช้เหตุผลและความเข้าใจในการแก้ไขปัญหา เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน ช่วงปลายเดือน ความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นอีกครั้ง มีโอกาสได้รับของขวัญหรือคำหวานจากคู่ครอง เหมาะกับการพูดคุยเรื่องการวางแผนครอบครัว ด้านความรักสำหรับคนโสด โอกาสในการพบรัก มีโอกาสพบคนถูกใจในที่ทำงานหรือจากการแนะนำของเพื่อน ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว ควรเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา จุดที่ควรระวัง อย่าเร่งรีบตัดสินใจในเรื่องความรัก ควรศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อนเปิดใจ ระวังคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ คำแนะนำพิเศษสำหรับคนโสด ควรออกสังคมและเข้าร่วมกิจกรรมที่สนใจ พัฒนาบุคลิกภาพและความมั่นใจในตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักคนใหม่ๆ คำแนะนำด้านความรักทั่วไป 1. การสื่อสาร ควรแสดงความรู้สึกและความต้องการอย่างตรงไปตรงมา รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างเปิดใจ หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา 2. การแสดงความรัก แสดงความรักและความห่วงใยผ่านการกระทำ ให้เวลาและความใส่ใจกับคนรัก สร้างความประทับใจด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ 3. การรักษาความสัมพันธ์ รักษาความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและความรัก สร้างความไว้วางใจและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจของกันและกัน สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร ในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด โดยคนมีคู่จะได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจ และอาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลในชีวิต และใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องความรัก